สวัสดีจ้าวันนี้พาเพื่อนๆมาที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวปูนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวปูร้านดาบศักดิ์ค่ะ เห็นไหมคะดาบศักดิ์นะคะ นี่อยู่ทางนี้ค่ะ เส้นไร่กล้วยนะคะนี่บรรยากาศหน้าร้านของพี่ๆเขานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อนะจ๊ะพี่ๆเขาทำเกี๊ยวอยู่จ้ะ นี่ จัดเข้าไปจ้ะ มาดูรายการเมนูต่อ ก็เน้นไปที่เกี๊ยวปูจ้า มีหมูแดงหมูกรอบนะคะ เมนูนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวปูแห้งนะจ๊ะ มาพร้อมกับน้ำซุปให้กับน้องซีส่วนตัวนี้ก็คือเกี๊ยวปูหมูแดงนะคะ อันนี้ไม่ได้สั่งพิเศษค่ะ สั่งแบบธรรมดา ถ้าพิเศษจะเยอะมาก เกี๊ยวปูเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ เกี๊ยวปูจะเยอะแค่ไหน ซึ่งแน่นอนทรายคิดว่าน่าจะมีส่วนผสมของหมูนะ ที่เคยลองกิน